เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ อยู่กับกิ๊กนะครับ ในตัวฤทธิ์//Tourist ช่อง LongMongDoo Channel วันนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ฮะ เดี๋ยวกำลังจะ ไปหาข้าวกินนะ น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่า มันมีร้านหนึ่งที่สุรินทร์เนี่ยแหละ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลัง ขับรถหาอยู่ น่าจะข้างหน้าเนี่ยแหละ แยกข้างหน้าเนี่ย ติดไฟแดงอยู่นะฮะ มัน เรียกว่าแยกอะไรก็ไม่รู้เนาะ ถ้าตรงไปเนี่ยมันจะ ไป แถวแถวหลังสถานีรถไฟได้นะฮะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวชาม-สุขนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวชาม-สุข เอาละครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวชาม-สุขแล้วนะฮะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะฮะ อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอเมืองนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกัน ไปดูดีว่ามีเมนูอะไรบ้างนะฮะว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
ขออนุญาตวางเมนูนะคะ
ครับ เดี๋ยวขอดูก่อนครับ เดี๋ยวเรียกครับ
ได้ต้องขอดูก่อนนะคะได้ค่ะ
เดี๋ยวเรียกครับ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำเนื้อวากิว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกับก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำ กะเพราเนื้อวากิว กะเพราหมูสับ ข้าวหน้าหมูตุ๋น มีเฉาก๊วย ไอติม อ๋อเขามีเล่า story ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เป็นวัวขนดำนะฮะ สายพันธุ์ ทาจิมะ อ๋อ วันนี้เป็นวัวขนดำนี่เอง ที่เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวคงจะ เป็น เส้นเล็กเนื้อ อะไรดี เนื้อน่อง เนื้อสไลด์ เส้นเล็กเนื้อน่องดีกว่า เส้นเล็กเนื้อน่อง เขาสามารถเลือกระดับความสุกได้นะฮะ มี medium well done นะฮะ แต่ว่าขอกินเป็น well done ดีกว่า เพราะว่ามีคนบอกว่ากิน medium แล้วแบบมันแดงไปหน่อย มันไม่ค่อยสุกไปหน่อยนะ เดี๋ยวกิน well done นะ โอเค เป็นเส้นเล็กเนื้อน่องครับ
เล็กเนื้อน่องนะคะ
ครับ เอา well done นะครับผม
ใช่ เล็กเนื้อน่อง
ครับผม เล็กเนื้อน่อง แล้วก็ เอาลูกชิ้นเนื้อ2ไม้ปิ้งนะครับผมกากหมู1ครับ แล้วก็น้ำเก๊กฮวยครับ
น้ำเก๊กฮวยหนึ่งนะคะ
ครับ เส้นเล็กเนื้อวากิวความสุกเป็นเวลดันเนาะ นี่ร้านเขาแต่งสวยดีนะครับคุณผู้ชม ในนี้มี ร้านของเล่นด้วยมันซื้อได้ไหมอะ หรือว่าเขาแบบตั้งโชว์ไว้เฉยๆหรือว่าจริงๆก็ขายด้วยไม่รู้เหมือนกันเนาะ ครับ เอาละฮะ มาแล้วฮะ ลูกชิ้นเนื้อปิ้ง ในชาม นี่คุณผู้ชมชามสังกะสีฮะ นี่ ชามสังกะสี อร่อย แล้วลูกชิ้นก็ดีว่ะ ได้ ลูกชิ้นเนื้อปิ้งร้อนๆเสิร์ฟในชามสังกะสี อร่อยอยู่นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับน้ำ เฮ้ยน้ำมาเสิร์ฟ ในแบบขัน จะยกโอ้ไม่ไหวหนัก ขันอะไรนะขันสแตนเลสเหรอ ขันเขาเรียกว่าขันอะไรอ่ะคุณผู้ชมขันแบบ ขันสแตนเลสเหรอ ขันเหล็กเหรอไม่ใช่เหล็กเหรอ ขันสังกะสีเหรอ <laughs> ครับเป็นน้ำเก๊กฮวยนะฮะเสิร์ฟในขันเย็นๆนะฮะ ก็ทำให้หวนนึกถึงแบบ เด็กยุค 80 90 นะ โอ้โห ชื่นใจเย็นอ่ะมันเย็นกว่าแก้วธรรมดานะ
ด้านส่งอาหารนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะเนื้อวากิวนะ
เส้นเล็กเนื้อวากิว โอเคครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับเส้นเล็กเนื้อวากิวนะฮะ กับ กากหมู นะฮะ ดูเนื้อครับคุณผู้ชมครับ โอ้ โห น่ากินไหมฮะ นี่ฮะเนื้อ เอาเนื้อนะฮะ เนื้อเลยฮะเนื้อเลย แบบเน้นๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องแบบว่า เป็นเศษเนื้อหรืออะไรฮะ มาพร้อมกับ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ เส้นเล็กนะฮะผม นะฮะก็ถือว่าหน้าตาดูดีเลยทีเดียว เห็นในบางรีวิวนี่เขาไอ้นี่นะ ถ้าเป็นมีเดียมนี่แบบเนื้อนี่เลือดซิบๆเลยนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวได้เวลา กิน ได้เวลากินนะฮะเส้นเล็กเนื้อวากิว ปรุงก่อนนะฮะ คือแบบว่า ได้กลิ่นไอ้นี่เขาเรียกไง ได้กลิ่นเนื้อ ขอปรุงนิดนึงฮะ เป็นคนติดหวานฮะ เบาหวานจะกินอยู่แล้วฮะเป็นคนติดหวาน ใส่พริกนิดนึงน่าจะกำลังดีนะคุณผู้ชม ผมว่าเขาจะแบบติดเค็มๆหน่อยนะ โอเคใส่พริกหน่อยนึง ก็ยังถือว่าต้องปรุงนะแต่ว่าความหอมของเนื้อนี่โอเคอยู่เลยคือแบบ มันหอม เข้าไปถึงน้ำ หอมเข้าไปถึงน้ำเลย อันนี้เป็นน้ำตกนะ โอเคอยู่ เนื้อครับเนื้อ เนื้อครับเนื้อเนื้อกล้องอยู่ไหน เนื้อเทสเนื้อครับเทสเนื้อ โอเคเลยเนื้อ นี่ผมเป็น บล็อกเกอร์สายกินไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมอยากเป็นบล็อกเกอร์สายเที่ยวนะ แต่สุดท้ายก็มาลงเอยกับเรื่องกิน เส้นและเนื้อผสมกัน เข้ากันดี โอเคเส้นเป็นชิ้นเล็กๆ กากหมูเส้นผักและเนื้อ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทานให้หมดก่อนนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วากิวนะครับผมลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวร้านชาม-สุขจังหวัดสุรินทร์นะครับผม